โอ๊ยน้ำตาลเหรอ นางชอบเบะปากใส่กูวันนี้ถ้าเจอนะต้องฉะกับมันเลย จริงไหมมันชอบเบะปากที่เนี่ยแล้วในเกมของมันนะมัน
ไหนท่าไหนท่าไหนเบะปากท่า
มันไส้นะ ถามอะไรก็ไม่ถามเขาให้มึงมาเป็นนางงามมิสยูนิเวิร์สให้มึงมาตั้งตั้งคำถามนางงามออดิชั่นมึงหุบปากทำไม
ยุมหัวไหมแม่ยุมหัวไหม
หยุมหัวมึงดีกว่าใช่ไหมมันต้องทำ entertain ใช่ไหมให้คนดูแบบ ดูแล้วมีสนุกมันมีเรตติ้งนี่แต่ละคนมึงไม่มี energy ดูหน่อยเห็นไหมโอ๊ยดูแล้วง่วงนอนเว้ย แม่ปุ้ยด่าฉันมาเป็นกรรมการไง
อ่ะแม่แม่คำเดียวปีนี้ชอบใครที่สุด พูดได้ไหม
ปีนี้เหรอ
ใช่
โอเปา
คนเดียว คนเดียว
เปิดฝัง เดี๋ยวกันเต้แอนนาเสือแป๊บปี้ แล้วก็นิโคลิน เมื่อเมื่อคราวที่แล้วนะ
ให้เลือกคนเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มึง มันไม่ยุติธรรม
เออ
นี่ เพราะว่ามันมีสวยหลายคนไง
เออ
ตอนนี้ฮะจับมือสองคน
สามสามมาสามคนจะมือสาม
ก็ จับมือสามนะ
อ่า
โอปอเฟิร์สหวัง แล้วก็แอนนาเสือ
เลิศ
เพราะอะไรรู้ป่ะอีนิโคลีนมันดัดจริตภาษาอังกฤษคนไทยฟังไม่ออกอีบ้ามึงต้องคว้ามงในไทยให้ได้ก่อน แล้วมึงค่อยไปพูดภาษาอังกฤษที่จักรวาล
อ่า
ให้ป้าพอล่าฟังว่าเขาซื้อหรือเปล่า
เออ
มึงต้องเอากระแสในไทยให้ได้มงก่อน ดัดจริต มันเตี้ยเป็นไง เออมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวพวกแก้ผ้าล่าไฟน้ำนี่นี่หัวหินเจอกัน เจอกันเพราะว่ากูจะให้
เออ แล้วแม่ใส่ชุดว่ายน้ำปะทะไหม
อ่ะใช่สิ
แม่ใส่ชุดว่ายน้ำปะทะเลย
เออ แล้วฉันก็จะไปเต้นทะเล